ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน ตอนที่ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ถึง สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า หมากุ้ยที่ถูกยิงสี่ครั้งกระทันหันจึงล้มลงกับพื้นอย่างรุนแรง เพราะข้อเท้าของเขากลายเป็นโคลน และเขาอยากจะใช้มือพยุงร่างที่ล้มลงโดยไม่รู้ตัว แต่เขาลืมไปว่าตอนนี้เขายังมีมืออยู่ แต่กระดูกเหล่านั้นเป็นเพียงกระดูกเลือดสองชิ้นเท่านั้น ดังนั้นเมื่อเขาใช้บาดแผลบนข้อมือที่หักของเขาเพื่อรองรับร่างกายที่ตกลงมาภายใต้แรงโน้มถ่วงมหาศาลทำให้ข้อมือทั้งสองของเขาตกใจ และเจ็บปวดอย่างมาก และความเจ็บปวดก็เหมือนกับว่าเขาเพิ่งถูกจับได้เหมือนนกทั้งตัวกระพือปีกบนพื้นหมดท่ากรีดร้องไม่หยุดหย่อน เลือดจำนวนมากถูกพ่นไปทั่วทุกที่ในขณะที่เขาต่อสู้อย่างดุเดือด อาเหลียงที่อยู่ถัดจากเขาถูกเลือดของมากุ้ยกระเซ็นโดนทั่วทั้งร่างเพราะเขาอยู่ใกล้เกินไป ร่างกายของเขาตกใจมากจนขาของเขาอ่อนแรง และเขาไม่สามารถช่วยคุกเข่าลงกับพื้นได้ แม้ว่ามากุ้ยจะเจ็บปวดแสนสาหัสแต่เขาก็ยังดิ้นรน และอ้อนวอนต่อเย่เฉิน คุณเย่ คุณเห็นว่าตอนนี้ฉันเสียเปล่า ฉันขอให้คุณยกโทษให้ฉันด้วยที่ปีนี้ฉันอายุหกสิบเศษแล้ว โปรดช่วยชีวิตสุนัขด้วย เย่เฉินขมวดคิ้ว และถามกลับว่า เพื่อนร่วมชาติที่ถูกเจ้าข่มเหงรังแกมาเป็นเวลานานขนาดนี้ ยังมีหน้ามาขอร้องให้ข้าไว้ชีวิตพวกเขาอย่างนั้น หรือถ้าเป็นเช่นนั้น คุณทำได้อย่างไร หมากุ้ยไม่รู้จะตอบอย่างไร เพราะหลายปีที่ผ่านมาเพื่อนร่วมชาติจำนวนนับไม่ถ้วนเสียชีวิตด้วยน้ำมือของพวกเขา เหยื่อเกือบทุกคนจะคุกเข่าลงกับพื้นเพื่อขอร้องให้ยกมือขึ้นแต่เขาไม่เคยอ่อนโยนกับใคร เมื่อคิดถึงความโหดร้ายของเขามาโดยตลอดตอนนี้ดูเหมือนหมากุ้ยจะสามารถคาดการณ์อนาคตของเขาได้อย่างสมบูรณ์ เขารู้อยู่ในใจว่าวันนี้เขาจะต้องตายอย่างแน่นอน ในตอนนี้เย่เฉินกล่าวว่า ถ้าฉันเพียงแค่ฆ่าคุณฉันอยากรู้ว่าเพื่อนร่วมชาติผู้บริสุทธิ์ที่ถูกคุณฆ่าจะรู้สึกว่าไม่เพียงพอที่จะบรรเทาความเกลียดชัง ดังนั้นคุณสามารถมั่นใจได้เลยว่าข้าจะทำให้เจ้าเป็นหนี้เลือดต่อไปแก่พี่น้องเหล่านั้นอย่างแน่นอน หมากุ้ยอึ้งเล็กน้อยเมื่อได้ยินเรื่องนี้ เพราะเขาไม่เข้าใจจริงๆถ้าเขาตายเย่เฉินจะชดใช้หนี้ด้วยเลือดต่อไปได้อย่างไร เขาไม่สามารถทุบตัวเองให้แตกเป็นพันๆชิ้นได้ในหัวใจของเขา เมื่อเขารู้สึกสับสน เย่เฉินก็เปิดปากพูด และพูดกับวันโพจุนซึ่งอยู่ข้างๆเขาว่า โพจุน สืบสวนข้อมูลเบื้องหลังทั้งหมดของเขา ค้นหาสมาชิกในครอบครัวที่ใกล้ชิดทั้งหมดของเขา แล้วจึงสอบสวนเขาอีกครั้ง สมาชิกในครอบครัวใกล้ชิดที่มีบัญชีการเงินกับเขาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ตราบใดที่ผู้ใหญ่ในครอบครัวของเขาใช้เงินสีดำที่เขาหามาได้นายเชื่อมต่อบุคคลนั้นกับซีเรียอายุ สิบแปดถึงเจ็ด ก่อนอายุสิบขวบไม่มีการแบ่งแยกระหว่างชายหญิงฉันต้องการให้เขาทำงานในซีเรียตลอดชีวิตที่เหลือองเขาเพื่อชดใช้หนี้เลือดนี้ให้เขาวันโพจุนกล่าวด้วยความเคารพโดยไม่ลังเลเอาละคุณเย่ลูกน้องของผมจะจัดการให้ใครสักคนไปสอบสวนตอนนี้เมื่อมากุ้ยได้ยินเช่นนี้เขาก็ร้องไห้ออกมาเขาเกือบจะเหมือนกับเหมยอยู่เจินและซูเจียนซิพวกเขาอยู่คนเดียวเพื่อหาเงินและเลี้ยงดูครอบครัวใหญ่ที่บ้านอย่างไรก็ตามเขาแข็งแกร่งกว่าเหมยอยู่เจินและซูเจียนซิมากเนื่องจากเขาได้รับเงินเพื่อพาครอบครัวของเขาไปอเมริกาเหนือและได้สัญชาติแคนาดาเรียบร้อยแล้วเขามีลูกชายสามคนคนโตอายุสามสิบปีปัจจุบันเขาทำงานในบริษัทข้ามชาติในโทรอนโตและลูกของเขามีครอบครัวแล้วด้วยแม้ว่าลูกชายเหล่านี้จะไม่ได้มีความสามารถโดดเด่นแต่พวกเขาทั้งหมดสำเร็จการศึกษาระดับสูงจากมหาวิทยาลัยด้วยทรัพยากรการศึกษาต่อหัวที่สูงขึ้นในประเทศตะวันตกและความสามารถในการทำเงินของมากุ้ยตามแผนการที่เย่เฉินเพิ่งพูดไปลูกชายทั้งสามของมากุ้ยจะต้องทำงานในซีเรียตลอดชีวิตที่เหลือเพื่อชำระหนี้เลือดที่มากุ้ยเคยทำไว้มากุ้ยไม่มีใจที่จะลากลูกชายทั้งสามของเขาลงมาเขาร้องไห้อ้อนวอนเย่เฉินคุณเย่ทุกอย่างเป็นความผิดของฉันตามที่พูดไปมันไม่ใช่ความผิดของครอบครัวฉันแม้ว่าคุณจะฆ่าฉันตอนนี้ฉันจะไม่บ่นฉันแค่ขอให้คุณไว้ชีวิตครอบครัวของฉันฉันขอร้องเย่เฉินเย้ยหยันและถามเขาว่าคุณเคยได้ยินเกี่ยวกับเหมยอยู่เจินและซูเจียนซิหรือไม่หมากุ้ยส่ายหัวด้วยความสับสนตั้งแต่อุบัติเหตุของมาหลานคนสองคนนี้ก็หายตัวไปจากโลกและมากุ้ยก็ไม่มีการติดต่อใดๆเลยอย่างไรก็ตามหมากุ้ยก็รู้ดีอยู่ในใจว่านี่จะต้องเป็นความคิดริเริ่มของเหมยอยู่เจินที่จะตัดขาดการติดต่อกับโลกภายนอกหลังจากทำงานกับเหมยอยู่เจินมาหลายปีหมากุ้ยก็ยังรู้จักเธอเป็นอย่างดีดังนั้นหมากุ้ยจึงไม่ได้ยินอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่บ้านของเหมยอยู่เจินและซูเจียนซิเมื่อเห็นใบหน้าที่สับสนของเขาเย่เฉินกล่าวเบาๆว่าสมาชิกในครอบครัวของพวกเขาถูกตำรวจจับกุมในข้อหาฟอกเงินและผลประโยชน์ที่ผิดกฎหมายของพวกเขาก็ถูกยึดตามกฎหมายซึ่งหมายความว่าทั้งสองคนได้ทำสิ่งเลวร้ายสำหรับหลายๆคนต่อปีหาเงินได้มากเงินสีดำเล็กๆที่ได้มาก็หายไป โดยทั่วๆไปแล้ว คุณเห็นไหมว่า ยี่สิบ ปีของการทำงานหนักไร้ประโยชน์ และญาติญาติถูกคุมขัง คุณคิดว่าคุ้มไหม หมากุ้ยตกใจอย่างมาก เย่เฉินพูดต่อ แต่สมาชิกในครอบครัวของพวกเขาจะไม่ถูกตัดสินให้ติดคุกนานเกินไป ดังนั้น ฉันจะพาพวกเขาไปที่ซีเรียหลังจากที่พวกเขาได้รับการปล่อยตัวจากคุก และเมื่อถึงเวลา พวกเขาทั้งสามและครอบครัวส่วนบุคคลของคุณสามารถพบที่นั่นได้เช่นกัน หมากุ้ยตกตะลึง เขาไม่ได้คาดหวังว่าเย่เฉินจะสามารถทำเรื่องดังกล่าว เพื่อตัดขาดลูกชาย และหลานๆของเขาได้ ถ้าเป็นเช่นนั้น ทั้งสองครอบครัวจะไม่จบสิ้น และไม่มีวันหันกลับมาอีกเหรอ เมื่อเขารู้สึกหวาดกลัวอย่างยิ่ง เย่เฉินกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า ดีแล้ว คุณสามคนถือได้ว่าเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนร่วมงาน และความสัมพันธ์แบบเพื่อนร่วมงานของคุณจะถูกส่งต่อให้ลูกหลานของคุณหลังจากที่คุณตาย บางทีในอนาคตเมื่อลูกชายของคุณกำลังขุดที่พักพิงทางอากาศในซีเรีย เขาจะได้พบกับเด็กใหม่ เด็กคนนั้นคือลูกชายของเหมยอยู่เจิน เมื่อถึงตอนนั้น ทั้งสองคนจะขุดที่พักพิงทางอากาศในซีเรียร่วมกัน และพวกเขาจะทำงานอย่างน้อย สิบสอง ครั้งต่อวัน หลังจากหนึ่งชั่วโมงหลังจากพักผ่อนในที่สุดเราก็สามารถพูดคุยเกี่ยวกับการกระทำอันรุ่งโรจน์ของพ่อแม่ของพวกเขาด้วยกันซึ่งเป็นสิ่งที่น่าคิดจริงๆมากุ้ยทั้งตัวทรุดตัวลงร้องไห้พร้อมพูดว่า คุณเย่ ความผิดพลาดทั้งหมดเป็นความผิดของฉัน ฉันขอร้องคุณปล่อยภรรยาลูกและหลานของฉัน ให้ความผิดนี้เป็นความผิดของฉัน หลานชายคนโตของฉันมี เพิ่งเริ่มเรียนประถม แกยังไว้ชีวิตเด็กไม่ได้ ด้วยคำพูดนั้น เย่เฉินเตือนด้วยความกรุณา อ้อ ไม่เป็นไร ถ้าคนในครอบครัวของคุณยังไม่บรรลุนิติภาวะ ฉันจะไม่ทำอะไรกับเขาแน่นอน ฉันจะให้โอกาสเขาเป็นผู้ใหญ่ปกติ และมีโอกาสเติบโต เมื่อพูดเช่นนี้ เย่เฉินก็เปลี่ยนเรื่อง และพูดอีกครั้งว่า แต่ฉันต้องการพูดถึงความอัปลักษณ์ก่อน เมื่อเขาโทรแล้ว แม้ว่าฉันจะไม่ชำระบัญชี และพาเขากลับไปที่ซีเรียในฤดูใบไม้ร่วง แต่ฉันจะทำสิ่งที่คุณทำ และแจ้งให้ทุกคนรอบตัวเขารู้ว่าเขาเข้ามาติดต่อกับเขา รวมถึงแต่ไม่จำกัดเฉพาะเพื่อนร่วมชั้น เพื่อน ครู และคนสำคัญในอนาคต ฉันอยากให้พวกเขารู้ว่าเขามีพี่แบบไหน ด้วยวิธีนี้เขาคงไม่สามารถเงยหน้าต่อหน้าคนอื่นได้เพราะสิ่งที่คุณทำเพื่อเขาจะเกลียดคุณถึงแก่นที่เหลือทั้งชีวิต ฉันจะให้ลูกน้องบอกเขาด้วยว่า ตราบใดที่เขายังคงเลือกนามสกุลมา ไม่ว่าชีวิตของเขาจะซ่อนอยู่ที่ไหน ฉันจะปล่อยให้เขาหนีจากเงาของคุณเว้นแต่เขาจะเต็มใจเปลี่ยนนามสกุลอย่างสมบูรณ์และไม่เปิดเผยชื่อคราวนั้นหลานจะละอายที่ทำตามนามสกุลจะเปลี่ยนนามสกุลลูกก็จะเปลี่ยนนามสกุลเหมือนเขาคราวนั้นสายตระกูลจะขาดตายไปแล้วจะมีสักกี่คนเกลียดคุณไม่มีใครสนใจคุณตระกูลหมาของคุณจะถูกตัดขาดโดยสมบูรณ์เหลือแต่ความอัปยศของคุณหนังศีรษะของมากุ้ยมึนงงและเขาก็โพล่งออกมาอย่างบ้าคลั่งคุณทำแบบนี้ไม่ได้คุณทำแบบนี้กับเด็กไม่ได้ทำแบบนี้มันไร้มนุษยธรรมตอนนี้ก็ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดแล้วไม่ใช่พวกคนยุคโบราณมันหมดยุคแล้วไม่ใช่เหรอคุณกับอนารยชนต่างกันอย่างไรเย่เฉินพ่นลมหายใจและพูดเบาๆฉันขอโทษเย่เฉินมักจะทำอย่างนี้อารยธรรมจะทำให้คุณรำคาญความประมาทของคุณแต่จะไม่ทำให้คุณไตร่ตรองและเสียใจกับการกระทำของคุณและฉันจะทำให้คุณเสียใจจริงๆกับสิ่งที่คุณทำลงไปแต่ฉันจะไม่ให้โอกาสคุณเริ่มต้นใหม่หรือเปลี่ยนแปลงมันหรอกฉันต้องการทำให้ทุกวินาทีก่อนการตายของคุณเต็มไปด้วยความเจ็บปวดไม่รู้จบอืมหมากุ้ยไม่เคยคิดว่าเย่เฉินจะคิดวิธีการดังกล่าวได้ไม่เพียงแต่ชีวิตของเขาจะจบลงแต่ลูกชายทั้งสามของเขาจะยังอยู่ในความมืดตลอดชีวิตที่เหลือองค์พวกเขาพวกเขาจะหนีการไล่ตามของวังว่านหลงได้อย่างไรแม้แต่หลานชายก็ไม่รอดเมื่อเขาถูกดูหมิ่นและวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของเขาเขาจะเกลียดตัวเองถึงแก่นถึงเวลานั้นเขาจะยอมสละนามสกุลโดยไม่ลังเลด้วยวิธีนี้มรดกของครอบครัวจะพังทลายเมื่อคิดถึงเรื่องนี้หมากุ้ยรู้สึกตกใจอย่างยิ่งเขาร้องไห้และอ้อนวอนต่อเย่เฉินคุณเย่คุณทำแบบนี้ไม่ได้คุณเย่คนคนหนึ่งทำสิ่งต่างๆและอีกคนมีหน้าที่รับผิดชอบแม้ว่าเจ้าต้องการให้ลูกชายของฉันถูกลงโทษแทนฉันแต่คุณก็ตั้งเป้าเด็กแบบนี้ไม่ได้เย่เฉินยิ้มและพูดว่าฉันตั้งเป้าหมายอะไรเขาไว้ฉันเพิ่งประกาศว่าคุณปู่ของเขาทำอะไรมีอะไรผิดปกติไหมคุณไม่กลัวที่จะทำสิ่งเลวร้ายมากมายก่อนหน้านี้คุณกลัวว่าอาชญากรรมเหล่านี้จะถูกเปิดเผยต่อสาธารณะหรือไม่คุณเคยคิดเรื่องนี้ไหมเมื่อการกระทำของคุณถูกเปิดเผยสื่อทั่วโลกจะรายงานเรื่องนี้และแม้แต่การกระทำของคุณก็อาจถูกสร้างใหม่เป็นภาพยนตร์โดยผู้กำกับจากทั่วทุกมุมโลกและออกฉายในประเทศต่างๆทั่วโลกคุณสร้างคดีฉาวโฉ่จริงๆบางทีเธออาจจะไม่ต้องการให้ฉันจุดไฟและเมื่อหลานชายของคุณโตขึ้นเขาจะเกลียดคุณจนแทบขาดใจ ทั้งตัวของหมากุ้ยเป็นเหมือนคนบ้าตอนนี้เขาตะโกนออกไปว่าคุณจะบุกเข้าไปในบ้านของฉันและปล่อยให้บ้านของฉันถูกทำลายฉันจะไม่ปล่อยคุณไปแม้ว่าฉันจะเป็นผีเย่เฉินเยาะเย้ยและพูดอย่างเหยียดหยามว่าถ้ามีผีในโลกนี้ต่อให้คุณกลายเป็นผีฉันก็จะไม่ยกโทษให้คุณง่ายๆและฉันจะถือว่าคุณเป็นของฉันถ้าฉันไม่ส่งคุณไปที่นรกชั้นที่สิบแปดแล้วขึ้นไปบนภูเขามีดและลงอ่างน้ำมันฉันไม่มีความอดทนหมากุ้ยมองดูดวงตาที่ดูถูกเหยียดหยามของเย่เฉินและรู้สึกหวาดกลัวอย่างยิ่งในขณะนี้เขาตระหนักว่าเขาอยู่ในมือของเย่เฉินราวกับแมลงติดอยู่ในฝ่ามือของเขาวิธีที่อีกฝ่ายต้องการฆ่าตัวตายนั้นง่ายมากในเวลานี้เย่เฉินมองไปที่รูปลักษณ์ที่ทรุดโทรมของหมากุ้ยและเยาะเย้ยเพื่อจัดการกับไอ้เลวทรามอย่างเจ้าเจ้าจะไม่รู้สึกเจ็บปวดหากไม่บุกเข้าไปในบ้านและปล่อยให้ครอบครัวของเจ้าถูกทำลายเย่เฉินมองมาที่หมากุ้ยและถามเขาว่าในช่วงปีแรกๆมีอาชญากรที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดจำนวนมากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และตำรวจท้องที่ก็ไม่สามารถทำความสะอาดได้ไม่ว่าพวกเขาจะต่อสู้อย่างหนักแค่ไหนแม้ว่าพวกเขาจะต่อสู้อย่างหนักก็ตามถูกยิงซ้ำแล้วซ้ำเล่ายังมีคนวิ่งเข้ามาเรื่อยๆรู้ไหมตำรวจท้องที่หยุดพวกเขาทีหลังได้ยังไงหมากุ้ยส่ายหัวอย่างว่างเปล่าเย่เฉินกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าพวกเขาพบว่าแม้ว่าอาชญากรที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเหล่านี้จะก่ออาชญากรรมนอกบ้านแต่ที่บ้านโดยไม่มีข้อยกเว้นพวกเขามีความรับผิดชอบอย่างมากต่อความรับผิดชอบของหัวหน้าครอบครัวพวกเขาค่อนข้างจะผูกหัวเข็มขัดของพวกเขากว่าหมดหวังที่จะเสี่ยงและหารายได้มากมายเพื่อสร้างบ้านให้ครอบครัวซื้อรถเพื่อที่พวกเขาจะได้อยู่ได้โดยปราศจากอาหารและเสื้อผ้าตราบใดที่ครอบครัวสามารถมีโชคลาภได้พวกเขาจะยิ้มได้แม้เมื่อพวกเขาไปที่สนามประหารต่อมาตำรวจท้องที่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้เรียนรู้กลอุบายก่อนยิงอาชญากรที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดให้อาชญากรเหล่านี้ดูภรรยาลูกๆและเด็กๆกล้าที่จะออกจากบ้านก่อนแล้วจึงปล่อยให้ดูอาคารของตัวเองถูกทำลายด้วยตากองพวกเขาเองรถผุดแบนและดูรถของพวกเขาถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยด้วยแหนบไฮดรอลิกเพื่อให้พวกเขาเห็นว่าความพยายามทั้งหมดของพวกเขากลายเป็นขี้เถ้าแล้วลากพวกเขาไปที่สนามประหารด้วยความสิ้นหวังตั้งแต่นั้นมา จำนวนอาชญากรที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็เริ่มลดลงจริงๆเมื่อพูดเช่นนี้เย่เฉินก็มองไปที่หมากุ้ยและเยาะเย้ยเราควรใช้วิธีเดียวกันเพื่อจัดการกับเจ้าไอ้สารเลวเนื่องจากเงินและครอบครัวเป็นความเชื่อและโตเทมในหัวใจของคุณถ้าฉันฆ่าคุณคนเดียวคุณจะรู้สึกในหัวใจของคุณว่าคุณเป็นนักรบผู้กล้าหาญที่อุทิศชีวิตของคุณให้กับศรัทธาของคุณดังนั้นฉันต้องทุบศรัทธาของคุณให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียวหมากุ้ยนั่งบนพื้นราวกับถูกฟ้าผ่าน้ำตาและน้ำมูกไหลขณะที่ปล่อยให้แขนขาของเขามีเลือดออกอย่างต่อเนื่องคนทั้งหมดก็สิ้นหวังอย่างสมบูรณ์ในเวลานี้ทหารจากวังว่านหลงวิ่งเข้ามาและพูดกับวันโพจุนอาจารย์วันมีรถเข้ามาที่ทางเข้าด้านตะวันออกของหมู่บ้านทหารยามของเรายืนยันว่าเป็นเหมยอยู่เจินกำลังนั่งอยู่ในนักบินร่วมเหมยอยู่เจินเหรอดวงตาของวันโพจุนเป็นประกายและเขารีบมองไปที่เย่เฉินที่อยู่ข้างๆเขาและถามอย่างสุภาพนายเย่อย่างที่ท่านคาดไว้เหมยอยู่เจินมาที่เม็กซิโกจริงๆเย่เฉินยิ้มและพูดว่าตอนนี้เธอไม่สามารถหาที่อยู่อื่นได้ยกเว้นเม็กซิโกเย่เฉินฮัมเพลงเหมยอยู่เจินเหมยอยู่เจินในที่สุดฉันก็ได้ตัวคุณหลังจากพูดจบเขาก็ถามทหารวังว่านหลงว่าการทำความสะอาดภายนอกเป็นอย่างไรบ้างชายคนนั้นรีบพูดว่าคุณท่านเย่ก่อนที่นายวันจะเข้ามาพวกเราได้ทำความสะอาดสนามรบแล้วตอนนี้ศพเหล่านั้นถูกย้ายเข้าไปอยู่ในห้องว่างด้านบนทหารของเรากำลังขุดดินทั้งภายในและภายนอกสนามและซ่อนเลือดเพราะคืนนี้ลมแรงและกลิ่นเลือดก็จางไปอย่างรวดเร็วตกลงเย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่าหลังจากที่รถของพวกเขาเข้าไปในประตูแล้วให้จับคนทั้งหมดและพาพวกเขามาพบฉันทหารกล่าวด้วยความเคารพทันทีคุณเย่ลูกน้องของคุณเชื่อฟังตอนนี้ที่ทางเข้าด้านตะวันออกของหมู่บ้านเม็กซิกันแห่งนี้ขณะที่หมานหญิงเจียขับรถไปที่ทางเข้าหมู่บ้านเหมยอยู่เจินซาวีเจียนซีและซุนฮุยนาผู้ซึ่งแสดงเป็นภรรยาของหมานหญิงเจียต่างก็ถอนหายใจด้วยความโล่งออกในเวลาเดียวกันทั้งสี่คนกล้าเดินทางตามท้องถนนเป็นเวลาหลายวันโดยไม่หยุดและในที่สุดก็ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยในช่วงสองสามวันที่ผ่านมารถของพวกเขาแทบจะไม่หยุดเลยยกเว้นการเติมน้ำมันและซื้ออาหารกับน้ำดื่มในมุมมองของพวกเขา ทั้งสหรัฐอเมริกาตกอยู่ในความเสี่ยง ดังนั้น สิ่งที่ดีที่สุดที่ควรทำคือไปที่เม็กซิโกโดยเร็วที่สุด นอกจากนี้ เหมยอยู่เจินยังวางแผนที่จะไปเม็กซิโกเพื่อพักผ่อนสักสองสามวัน พร้อมชมการผ่าตัดของลางหงจุนแล้วเดินทางกลับเมื่อลมที่อเมริกายังไม่ค่อยตึงนัก ในขณะนี้ มาหญิงเจียซึ่งกำลังขับรถอยู่พูดด้วยความประหลาดใจว่า ป้าเหมย ทำไมวันนี้ที่นี่เงียบจัง เหมยอยู่เจินพูดเบาๆอย่ามองที่เวลา ขณะที่เธอพูดอย่างนั้น เธอยืดเอวแล้วพูดอย่างสาปแฉ่ง ฉันไม่อยากนั่งรถอีกเลยในชีวิต เหมยอยู่เจินไม่ได้คิดอะไรมาก และขับรถไปยังที่ตั้งของห้องผ่าตัดอย่างชำนาญ อย่างไรก็ตาม เมื่อรถแล่นเข้าใกล้ทุกคนก็พบว่ามีรถอยู่นอกประตูห้องผ่าตัดหลายคัน และเห็นรถอย่างน้อยหลายสิบคันซาวีเจียนซีซึ่งนั่งอยู่แถวหลังก็แปลกใจเล็กน้อย และถามว่าทำไมมีรถเยอะจัง ทุกคนในแก๊งมาอยู่ที่นี่แล้วเหรอ เหมยอยู่เจินเขาอดไม่ได้ที่จะบ่น เป็นไปได้ไหมว่าเจ้านายอยู่ที่นี่ เมื่อดูจากสถานการณ์นี้ มีเพียงเขาเท่านั้นที่สามารถมีฉากใหญ่ได้ ซาวีเจียนซีพูดอย่างประมา พี่เหมย เจ้านายต้องการเวลาสำหรับเรา เขาจะตำหนิเราอย่างแน่นอนที่ไม่ทำสิ่งที่ดี เหมยอยู่เจินกลืนน้ำลายของเธอแล้วพูดอย่างลำบากใจว่า อย่าคิดมากตอนนี้ ศุลกากรหาของเจอแล้ว เรื่องแบบนี้ก็ปกติในตัวเอง ถ้าของออกมาดี ราคาก็จะเป็นไปตามธรรมชาติ ขายแพงไม่ได้ ทำไมราคาของสิ่งนี้ถึงแพงจัง แค่เพิ่มค่าใช้จ่ายหนักๆเหล่านั้นเข้าไปเองไม่ใช่ หรือเหมือนการสร้างสะพานไม้ในขุมนรก สะพานที่ทำจากไม้ไม่ได้มีค่าแต่ไม้ที่ค้ำยันสะพานไม้ในขุมนรกนั้นล้ำค่ามากแล้ว ขณะที่เธอพูด เธอหยุดครู่หนึ่ง และพูดอย่างจริงจังว่า นานๆทีเจอเจ้านายอย่าคุยแบบลวกๆเพื่อไม่ให้พูดผิดมากไป ฉันจะคุยกับเขาเมื่อถึงเวลา และฉันก็เชื่อว่าเขาจะให้โอกาสเราอีกครั้งอย่างแน่นอน ขอบคุณที่ติดตาม โปรดติดตามตอนต่อไป